สวัสดีครับพี่เอกแบบบ้านสวยนะครับพี่เอกมาที่สุรินทร์นะครับวันนี้เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่ เจ้าของบ้านเนี่ยสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นแบบที่ออกไว้ ประมาณเกือบ2 ปีแล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสเข้ามารีวิวนะครับแล้วบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เบกชอบมากอีกหลังหนึ่งเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันมีเรื่องราวก็คือตัวบ้านเนี่ยออกแบบไว้เป็นบ้านที่ ไม่ได้เป็นบ้านที่ถุนสูงนะครับแต่ว่าคุณเจ้าของบ้านเนี่ยครับคือคุณดาวเนี่ยอยากจะให้บ้านเนี่ยมันมีใต้ถุนเพราะว่าสร้างต่างจังหวัดแล้วอยากจะใช้พื้นที่ข้างล่างนะฮะแล้วพอเวลาปรับแก้แบบแล้วออกมาใช้งานได้จริงแล้วก็สวยงามด้วยเดี๋ยวพี่เอกพาไปดูรอบๆเลยว่าเป็นยังไง บ้านหลังนี้เนี่ยพี่เอกได้รีวิวแบบไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะฉะนั้นพี่เอกจะไม่พูดเรื่องแบบเยอะพี่เอกจะมาพูดเรื่องว่าตัวบ้านที่สร้างจริงๆแล้วอ่ะ ออกมายังไงมากกว่ามาดูกัน นะครับอย่างที่พี่เอกบอกเนอะคือคุณดาวนะครับได้มีการปรับแบบอยากจะให้บ้านมันสูงขึ้นแล้วก็ใช้ใต้ถุนนะครับตัวนี้ก็ เซตเอาไว้ให้สามารถจะเอารถเข้ามาจอดได้แล้วก็ใช้งานได้จริงถ้าเป็นรถพวก SUV รถแบบมินิที่ไม่ใหญ่มากเนี่ยถ้าเป็นรถตู้พี่เอกเนาะก็จะสูงไปแล้วนะครับไม่เข้าไม่ได้ตรงนี้ก็ ประมาณ180นะครับคือท้องคานเนี่ยได้สัก180ก็สามารถจะใช้งานได้จริงนะครับแล้วเวลาเดินเข้ามานะครับ เราจะมีพื้นที่ที่เป็น headroom เงี้ยคือช่วงที่อยู่ใต้พื้นเนี่ยก็จะสูงขึ้นไปอีกส่วนที่อยู่บนคานเนี่ยก็ต่ำลงมานะครับก็ให้มันพ้นตรงนี้อยู่ที่ประมาณสัก1.80 เมตรนะครับตรงนี้ก็ต้องดูว่าเทมากไปได้เนาะทีเนี้ย พอเวลาเรามาใช้งานข้างล่างเนี่ยคุณดาวก็เก็บความเรียบร้อยนะครับใช้สีล็อบเลยนะครับบ้านหลังนี้คอนเซปต์คือไม่ทาสีนะครับคือใช้สีล็อบในการทำงานเพราะว่าอยากให้บ้านเนี่ยไม่ต้องดูแลเยอะเพราะว่าคุณดาวเนี่ยอยู่เยอรมันนะครับก็ยังไปกลับประเทศไทยกับเยอรมันอยู่นะครับแล้วคุณสามีก็เป็นคนเยอรมันนะฮะก็อยากให้บ้านเนี่ยกลับมาอีกครั้งก็บ้านก็ยังแบบคงความสวยคงสีสันคง ความเงาของตัวบ้านไว้เหมือนเดิมฉะนั้นตัวสีล็อบที่เป็นล็อบแบบสีเทาๆสว่างๆหน่อยก็ ถึงได้มานะครับอันนี้คือพื้นที่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวตรงนี้ขออนุญาต นะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยคุณดาวจะเริ่มทำเป็นห้องครัวทำเป็นอะไรก็เป็นพื้นที่ทำเป็นครัวไทยง่ายๆตรงนี้ญาติพี่น้องมาอยู่ข้างล่างเลยคอนเซปต์เปลี่ยนเลยนะบ้านหลังนี้ตอนแรกให้ญาติเนี่ยอยู่โซนนี้แล้วก็ตัวเองนอนอีกโซนหนึ่งของบ้านกลายว่าพอยกบ้านขึ้นสูงปุ๊บข้างล่างเนี่ยใช้งานได้จริงเลยแล้วก็ไม่ต้องขึ้นข้างบนแล้วนะครับญาติพี่น้องมา ความส่วนตัวอยู่ข้างบนนะครับส่วนรวมอยู่ข้างล่างเดี๋ยวพี่เอกพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ตรงนี้เป็นบันไดที่ทำเอาไว้ตอนแรกมันแค่3ขั้นเนาะพอเรายกขึ้นมาปุ๊บก็หลายขั้นหน่อยแต่ว่าก็ทำให้บ้านดูสง่าขึ้นนะครับราวระเบียงเนี่ยใช้ขนาดใหญ่ไปเลยนะครับเน้นให้บ้านมันออกสไตล์ล็อฟแล้วก็เน้นสีสันให้มันสวยงาม นะครับตรงนี้ ก็ใช้วัสดุที่ดูแลง่ายๆคือกลายเป็นประตูที่เป็นอลูมิเนียม นะครับก็มั่นคงใหญ่โตแข็งแรงด้านซ้ายขวาแต่อันนี้จะเป็นหน้าต่างธรรมดาก็ใช้เป็นตัวบล็อกแก้วซะนะครับสีสันนี่คือสีล็อบนะครับนี่ ไปเข้าไปดูในบ้านกัน ก็แข็งแรงนะครับพอเข้ามาในบ้านปุ๊บ จะเห็นแล้วว่าอันนี้ยังไม่ได้เอาเฟอร์นิเจอร์เข้ามาหมดเนาะเพราะว่ายังอยู่เยอรมันอยู่ยังไปกลับ นะครับแต่เนี้ยตัวบ้านเนี่ยตัวพื้นเนาะเป็นลายหินอ่อนนะครับก็ตอนนี้คือไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วส่วนใหญ่เนี่ยจะเริ่มมาใช้แกรนิโต้กันก็นานๆทีจะเห็นบ้านที่เป็นหินอ่อนอย่างนี้ก็ใช้หินอ่อนสีเขียวคือ มันจะมีเสน่ห์ของเขาคือแต่ละแผ่นเนี่ยถ้าเราไม่คัดเนาะมันก็จะเป็นแบบเขียวเข้มเขียวอ่อนลายมากลายน้อยมีด่างขาวมาอะไรเงี้ยแต่พี่เอกชอบนะคือ ความเป็นธรรมชาติเขาแหละทำให้บ้านเนี่ยมันดู มีมิติขึ้นดูน่าสนใจขึ้นตรงนี้สีล็อบหมดเลยเนาะก็พอเราใช้สีล็อบเนี่ยเรื่องความเรียบความอะไรเนี่ยก็ เอากลางๆนะครับรอยปาดยังอยู่รอยปูนยังอยู่แต่ว่าเวลาลูบแล้วไม่สากมืออันนี้คือถ้ารับได้พี่เอกก็แนะนำนะครับตัวหลังคาเนี่ย คือพอเราเป็นหลังคาจั่วแล้วเนี่ย ถ้าเราใช้ในเรื่องของพื้นที่ใต้หลังคานะครับยกฝ้าขึ้นไปทำ slope ฝ้าอย่างนี้ใส่ตัวฉนวนกันร้อนสักนิดหนึ่งตัวนี้ก็ไม่ร้อนนะครับเพราะว่าทุกมุมของบ้านเนาะพี่เอกพยายามเซตให้เป็นในเรื่องของระเบียงรอบบ้าน เราสามารถจะเปิดนะครับ take view เยอะๆนะครับ นะฮะเป็นกระจกเต็มเลยเนี่ยพอพี่เอกเริ่มเปิดนะลมก็เข้าแล้ว นี่ ระเบียงรอบบ้านเลย นะครับใช้งานได้จริงนะครับเวลาเปิดเข้ามาลมมันโฟลว์มากเลยนะครับตอนนี้พี่เอกก็ทำระเบียงกว้างเลยทำราวกันตกสักนิดนึงนะครับ เนี่ยพอเวลาเปิดปุ๊บ ลมมันผ่านตัวบ้านผ่านตัวบ้านนะครับผ่านหลังบ้านเลย นะครับถ้าคนที่มีเด็กเนาะก็ทำตรงนี้ให้มันถี่กว่านี้หรือ มีตะแกรงก็ได้นะครับทำให้ป้องกันอันตราย นะครับอันนี้เป็นส่วนที่พี่เอกเซตเอาไว้เป็น ส่วนรับรองคือมีแขกมาตรงนี้เป็นมุมที่ให้แขกเข้ามาแล้วก็ตรงนี้เป็นทีวีตรงนี้ก็ถัดมาสามารถทำเป็นห้องดูทีวีห้องหนึ่งห้องนั่งเล่นได้ถ้าเราจะกั้นตรงนี้ก็ยังทำได้อยู่ นะครับ เข้ามาปุ๊บตรงนี้พี่เอกก็เซตเป็นระเบียงอีกนะครับ นี่ ก็ถ้าเราเปิดปุ๊บก็ ใช้งานได้นะครับ เห็นไหมฮะ ดูโล่งโปร่งแล้วห้องนี้ก็ทำเป็นห้องพระเล็กๆเป็นห้องเก็บของก็ได้แต่เนี้ยเราเซตเป็นห้องพระไว้นะครับแล้วก็มุมนี้จะเป็นห้องเก็บของพร้อมกับห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำกลาง นะครับ นี่เล่นสไตล์ล็อฟไปเลยนะครับง่ายๆเลยนี่ห้องน้ำนะครับเดี๋ยวถ่าย insert เก็บไว้แล้วก็นี่ก็เป็นห้องเก็บของเล็กๆอันนี้นิดนึงนะครับ ห้องน้ำแต่ละห้องเนี่ยเราปูกระเบื้องไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็ตรงนี้ คุณดาวกับคุณสามีเนาะก็ทำลูกเล่นมา ทำเป็นบล็อกลมก็อยู่กันเองนะครับห้องนี้มันล็อกได้ฉะนั้นมันก็ทำให้ห้องน้ำเนี่ยมันมีข้างนอกข้างในดูไม่ทึบดูไม่อึดอัดแล้วหน้าต่างเนี่ยใช้ตัวเต็มบานเลยนะครับ ห้องน้ำเล็กแต่ดูไม่แคบแต่ดูไม่อึดอัดนะครับ นี่ถัดมาหลังบ้านเราสามารถจะ ออกมาหลังบ้านนะครับก็จะเห็นเลยว่าตอนที่เราวางตัว layout ของบ้านเนี่ยเราอยากจะให้บ้านเนี่ยมันเห็นทุ่งนาหลังบ้านนี่ก็เป็นเจ้าของเดียวกันนะครับได้เห็นความโล่งความโปร่งแล้วก็เดินลงไปตรงหลังบ้านได้ นะครับไปตรงครัวที่พี่เอกแนะนำเมื่อกี้นะครับตัวชายคาบ้านก็ให้มันคุมสักนิดนึงทีนี้เวลาฝนสาดมายังเปียกอยู่เนาะแต่ใช้งานได้จริงนะครับตัวเนี่ยเราระเบียงเนี่ยครับเราไม่ค่อยได้อยู่นะครับทำให้มัน ใหญ่โตได้นะครับเพื่อที่ว่าในอนาคตเนี่ยเกิดมันผุเกิดมาอะไรเนี่ยเหล็กใหญ่มันจะผุช้ากว่าเหล็กเล็กๆแล้วก็รอยเชื่อมมันจะน้อยนะครับทำให้ตัวบ้านเนี่ย มันดูแลน้อยนะครับใช้บล็อกแก้วเข้ามาช่วยเพิ่มแสงสว่างในขณะที่ปิดบ้าน อันนี้คือโซนที่เป็นโซนแบบว่า มีแขกนะครับมีเพื่อนฝูงมาอยู่ในโซนนี้ทีเนี้ยด้านหลังเนี่ยจะเป็นโซนที่เป็นห้องส่วนตัวและคือห้องนอน2ห้องนะครับเดี๋ยวพี่เอกพาไปชม ตรงเนี้ยตอนแรกที่เซตไว้คืออยากจะเป็นพื้นที่ส่วนตัวที่สามีคุณดาวเนี่ยอยากจะนั่ง take view ตรงนี้เห็นวิวตรงนั้นแล้วก็เป็นช่องลมนั่ง ชิลๆนะครับจิบเบียร์จิบไวน์ก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ได้อย่างแบบสบายๆเลยจะมองเห็นทั้งหลังบ้าน มองเห็นทั้งหน้าบ้านอันนี้ก็วิวดีพอสมควรเลยนะครับก็ตรงนี้เป็นญาติพี่น้องกันหมดนะครับก็ทำให้เรารู้ว่า เกิดความเชื่อมโยงกันระหว่างบ้าน นะครับตัวนี้เป็นห้องนอนละ ห้องนี้เป็นห้องนอนเล็กที่ไม่เล็กเนาะมีห้องน้ำในตัวก็จริงนะครับห้องน้ำในตัวก็ ขนาดที่ใช้งานได้นะครับมีแยกโซนเปียกโซนแห้ง แล้วห้องนอนเล็กถ้ามีระเบียงเนี่ยระเบียงจะช่วยทำให้ เรารู้สึกว่าบ้านเราเนี่ยมันไม่อึดอัดนะครับระเบียงเนี่ยกว้างเกือบประมาณสัก 30% ของตัวห้องนอนเลยนะครับพอเราออกมาตรงระเบียงเราจะเห็นได้ว่าเทควิวได้ทั้งด้านหน้า ด้านข้างแล้วก็มองไปด้านหลังได้นะครับทำให้เรารู้สึกว่าห้องเราล่ะมันไม่ค่อยอึดอัดเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ห้องนอนใหญ่ระเบียงก็เล็กนิดนึงแต่เนี้ยเราอยากได้ระเบียงใหญ่ก็ทำให้ห้องนอนมันเหลือขนาดเท่านั้นก็ถือว่า โอเคเนาะได้เห็นวิวทั้งหลังทั้งหน้าเลยนะครับทีนี้ไปดูอีกห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องนอนใหญ่นะครับ ห้องนอนใหญ่นี่คือเราไม่มีระเบียงเพราะว่าตรงนี้มันติดด้านหลังเลยนะครับก็เป็นหน้าต่าง พี่เอกพยายามจะเน้นหน้าต่างทรงสูงเนาะเพื่อให้บ้านเนี่ยเวลามันมองแล้วมันมองได้ต่ำมันจะทำให้บ้านน่ะดูไม่อัดแต่ถ้าเกิดใครชอบที่มันกว้างเลยจะเป็นหน้าต่างบานเปิดทั้งชุดเลยก็แนะนำนะครับเพราะตรงนี้เป็นวิวด้านหลังแต่ทีเนี้ยคือต้องการความเป็นส่วนตัวมากขึ้นก็เลยใช้หน้าต่างแค่2ชุดก็พอแล้วนะครับอันนี้ พอเวลามีฝ้านะครับ แล้วก็ มีฉนวนนิดนึงห้องนี้ก็จะเย็นกว่าห้องที่หลังคา slope สูงเพราะว่ามันจะมีฉนวนพอสมควรเลย นะครับตอนนี้มาห้องน้ำนะครับก็เป็นห้องน้ำที่ เอาส่วน outdoor นะครับเป็นอาบน้ำนอกบ้านมาอยู่ตรงระเบียงด้วย นะครับก็จะเห็นว่ามีส่วนโซนแห้งนะครับแล้วก็มา โซนเปียกตรงนี้อาบน้ำได้อาบน้ำแล้วก็เช็ควิวได้เนาะ นี่เป็นมุมอาบน้ำนอกบ้านเลย นะครับ ก็ เนี่ยฮะอาบน้ำท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติข้างบนมีหลังคาคลุมนะเป็นหลังคาแบบ โปร่งแสงนะครับกึ่งๆโปร่งแสงแล้วก็ได้วิวด้านหลังบ้านอันนี้ถ้าเราทำเป็นโซนที่เป็นโซนปิดของเราเนี่ยตรงนี้สบายๆเลยนะครับใช้งานได้จริงนะครับ อย่างที่พี่เอกบอกไปแล้วเนาะว่าบ้านหลังนี้พี่เอกได้รีวิวเรื่องแบบไปแล้วนะครับวันนี้เรามาดูบ้านที่สร้างจริงนะครับแล้วก็ด้วยความเนียบของทางเจ้าของบ้านนะครับเพราะว่าคุณสามีเป็นคนเยอรมันแล้วก็คุณภรรยาเนี่ยก็เป็นคนละเอียดนะครับมาคุมงานได้ด้วยตัวเองเลยเปลี่ยนช่างตอนนี้งานยังไม่จบ 100% นะก็เปลี่ยนช่างไปหลายชุดซึ่งโอเคก็มีการเข้าเนื้อโดนช่างทิ้งงานก็ว่ากันไปตามระบบแต่วันนี้ออกมา พี่เอกค่อนข้างพอใจเป็นบ้านหลังหนึ่งที่พี่เอกชอบเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องความสูงของบ้านจากบ้านที่เป็นบ้านไม่มีใต้ถุนเนาะเป็นบ้านยกใต้ถุนขึ้นมาแล้วก็ใช้งานได้จริงสัดส่วนของบ้านยังอยู่ครบก็บ้านออกมาสวยงามแล้วก็เนื้อหาต่างๆของแต่ละโซนเนี่ยพี่เอกบรรยายไปครบถ้วนแล้วนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับของแต่ละคนที่กำลังอยากจะมีบ้านสักหลังหนึ่งนะครับเจอช่างทิ้งงานมีการเปลี่ยนแบบมีการ ปรับอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลยในการสร้างบ้านสักหลังหนึ่งไม่ง่ายนะครับแต่หลังนี้จบมาแล้วสวยนะครับหวังว่าเป็นประโยชน์ใครมีคำถามนะครับทิ้งเอาไว้ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวพี่เอกเข้ามาไล่เรียงตอบให้นะครับต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ